สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการภารกิจพิชิตหมูกระทะ วันนี้นะคะ เราจะพาทั้งสองคนค่ะ ที่เป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันเนี่ย มาทำภารกิจสุดร้อน สุดน่าตื่นเต้น และสนุกไปกับรายการของพวกเราค่ะ ถ้าพร้อมเจอพวกเขาแล้ว ไปกันเลยค่ะ กับคุณดิบอายและคุณพีพีค่ะ พร้อมไหมคะวันนี้ที่จะทำภารกิจของเรา
พร้อมมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเจออะไรน่ากลัวก็วิ่งหนีอย่างเดียวเลย
<laughs> ตอนนี้ก็ขอกรีดไว้ก่อนดีกว่าครับ
คิดไว้เลยใช่ไหมคะ
<laughs> กรีดอย่างเดียว
ถือว่าพร้อมกันทั้งคู่เลยนะคะ งั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกติกากันเลย
กติกาการเล่น ผู้เล่นต้องทำภารกิจ 3 ภารกิจ หาอุปกรณ์ในแต่ละจุดที่กำหนดไว้ พิมพ์ keyword ให้ AI ออกแบบ 3 รูปภาพ เพื่อผ่านภารกิจ
เมื่อกี้ก็คือฟังกติกากันไปแล้วใช่ไหมคะ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเข้าใจแล้วพร้อมที่จะเล่นเกมกันหรือยังคะ
พร้อมมากค่ะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนับ 3 2 1 let's go
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ภารกิจของเราเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องไปสถานที่ทำภารกิจแรกกันนะคะ
ครับไปกันเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้น่ากลัวมาก The Ghost Radio มากค่ะ ขณะนี้เป็นยามวิกาลนะคะ เวลา 22 นาฬิกา น่ากลัวมาก
แล้วนะครับ เร็ว ไปต่อ
เราต้องทำยังไงคะ อุ้ยอันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AI Art
โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากำลังทำภารกิจแรกนะครับ
ค่ะ เราก็จะต้องป้อนคำให้ AI สร้างเป็น AI Art ออกมานะคะ
ซึ่งโจทย์ที่เราได้รับก็คืองานแต่งงานนะครับ
ค่ะ เราจะป้อนคำว่า room call beautiful อะไรดีโรแมน
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ทำภารกิจแรกกันเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปทำภารกิจที่สองกันต่อนะครับ
ที่ไหน
ไปทางไหนนะ
ที่ไหนคะ
ทางนี้หรือเปล่า ทางนี้หรือเปล่า ทางนี้มืดมากเลยบาย
ว้ายอยู่นี่ค่ะ
เจอแล้ว โอเคครับทุกคน
ค่ะ
ตอนนี้ลิปอายกำลังแก้โจทย์นะครับ โจทย์ของเรารอบนี้คืออะไรครับ
อกหักค่ะตอนนี้
อกหักนะครับ
เราต้องใช้ keyword ว่าอะไร heartbroken
Heartbroken
couple ไหม couple
มากเลยนะครับ
ตอนนี้ keyword เราคือ heartbroken couple in a rainy day นะคะ
เสียงอะไรไม่รู้อ่ะ เร็วๆ
ค่ะได้แล้วค่ะตอนนี้นี่ค่ะเราต้องเลือกรูป
มาแล้วนะครับทุกคน
สองเนาะ
ทุกคนตอนนี้เกิดปัญหานะครับอินเทอร์เน็ตล่มนะครับทุกคน
ว้ายมาแล้วค่ะ
มาแล้วทุกคน
เนี่ยค่ะรูปที่สองของเรา
โอเค
ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ ไปกันไหนดี
โอเคครับทุกคนตอนนี้ เราก็กำลังจะไปทำภารกิจที่3กันนะครับก็ เราจะไปกันอย่างช้าๆนะครับ น่ากลัวมากทุกคนตอนนี้เก่งไปหมดเลย
ไปไหนต่อ
เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ เจอแล้วทุกคนเจอแล้ว ตอนนี้ดิฟไอเจอจุดที่3แล้วนะครับ
โจทย์ของเราคือ AI art ค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เจนมานะคะ
เสียงอะไรอะ
ไว้เอารูปไหน
เชี่ย
ไป
เฮ้ย เล่นหลุดอีกแล้ว ทุกคน ทุกคน
ทำไงอะ ไวไฟ
ได้แล้วทุกคน ได้แล้ว โอเค ไปต่อ
ไปไหนกันต่อ เราต้องกลับไปที่ปลอดภัยไหม กลับไปที่ปลอดภัยกัน
กลับไป
กลับไปที่เดิมค่ะ กลับไปส่งภารกิจ
เย้ เป็นยังไงกันบ้างคะทั้งสองคนทำภารกิจสำเร็จไหมคะเนี่ย
สำเร็จทั้ง3ภารกิจเลยค่ะ
งั้นขอดูภาพที่ AI generate หน่อยได้ไหมคะ
นี่ค่ะ
ว้าว ทั้ง3ภาพที่ AI generate ทั้งสวยทั้งตรงโจทย์ที่เรากำหนดให้ ดังนั้นแสดงว่าคุณทั้งสองคนทำภารกิจสำเร็จค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คุณจะได้รับหมูกระทะฟรีไปเลย แล้ววันนี้นะคะ เราต้องขอขอบคุณคุณลิปอายและคุณพีพีมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมทำภารกิจของเรา แล้วเจอกันใหม่กับรายการภารกิจพิชิตหมูกระทะ
ภารกิจพิชิต
ขอเล่าหน่อย AI Art สามารถสร้างภาพได้ทั้ง 2 มิติและ 3 มิติ โดยภาพที่ได้จะเป็นลักษณะ raster graphic ซึ่งต่างจากภาพเวกเตอร์กราฟิกที่เกิดจากเส้นเรขาคณิต เมื่อซูมขยายภาพ AI จะพบว่าประกอบไปด้วยพิกเซลจำนวนมากเรียงต่อกันเป็นตาราง โดยแต่ละพิกเซลจะมีค่าสีที่กำหนดไว้ ซึ่งโมเดลปัญญาประดิษฐ์ที่ใช้ในการสร้าง AI Art มักจะทำงานผ่านการเรียนรู้คลังข้อมูลรูปภาพที่มีพิกเซลเป็นพื้นฐาน จากนั้นจึงใช้ข้อมูลพิกเซลเหล่านั้นเพื่อสร้างภาพใหม่ตามโจทย์กำหนด ตัวอย่างเช่น การปรับค่าสีและแสงเงา AI สามารถปรับค่าสีของพิกเซลหรือกลุ่มพิกเซลได้ เช่น เพิ่ม ลดความสว่างของภาพ เปลี่ยนเฉดสี เติม หรือลบเงาของวัตถุในภาพ การใช้เทคนิคต่างๆ เพื่อสร้างลักษณะเฉพาะในภาพ เช่น การสร้างพื้นผิว การสร้างเอฟเฟกต์พิเศษ และยังสามารถกำหนดขนาดรวมถึงการตั้งค่า DPI ของภาพที่กำหนดได้ เช่น 1024 คูณ 1024 พิกเซล หรือ 16 ต่อ 9 นิ้ว หรือ 300 DPI ขอเล่าหน่อย